สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู มีอะไรเด็ดๆ มาแนะนำให้คนที่อยากรวยและสวยไปด้วยกัน มาลองดูกันค่ะว่าเป็นอะไร ตอนนี้เนาะคุณพี่เนี่ยมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ ชื่อ V Pro 1หวยเด็ดเลขดัง เนี่ยเขาก็จะแบบมีการวางเลขให้เนาะแล้วมีบอท แบบ รายงานว่าผลหวยออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็จะเป็นเลขตามนี้ ถ้าเข้าทั้งหมดมันก็จะเป็นหัวใจ เนี่ย จะเป็นหัวใจแบบแดงๆอย่างนี้ แต่อันไหนที่ไม่เข้าเนี่ยก็จะเป็นหัวใจดำอกหักอ่ะ อย่าแต่ตอนนี้คุณพี่จะบอกเว็บที่คุณพี่เล่นให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เว็บสามารถเบ็ด จ่ายจริง ถอนได้จริง ฝากง่ายๆ อ่ะ ลองไปสมัครกันดูนะ นี่แล้วเราก็ดูเลขเขามาแล้วใช่ไหม เขาวางเลขมาเป็น 1 2 3 4 5 6 เราลองมากดดูกันเลยละตามนี้เลย เราก็จิ้ม2ตัวบน 2ตัวบนเซตแล้วกดรูดหลัง 1 2 3 4 5 นี่ตามนี้กดไปง่ายๆ แล้วเราก็มา ใส่ราคากัน ก็กดเข้าไปอยากได้ราคาเท่าไหร่ก็บวกเพิ่มไป บวกเพิ่มไปอีก รวยก็ใส่เข้าไปอีก ตอนนี้ก็กดยืนยันค่ะ ไป ยืนยันเสร็จเราก็นี่ค่ะจะเป็นหน้าดูผล พอเป็นหน้าดูผลเราก็ค่อยรอเวลา อันนี้เป็นยี่กี1 2 3จะออกทุก10นาทีเนาะเราก็รอไป10นาทีแล้วกลับมาดูกันค่ะ
A few minutes later.
กลับมาแล้วนะ สรุปว่า นี่ที่เขาบอกไป1 2 3 4 5เลขเราเข้าจ้า เงินบวกมา360 บาท โคตรจะแม่น ใครอยากได้แบบเลขแม่นๆตรงๆอย่างเงี้ย มาเลยค่ะ แอดไลน์มา @samartpro @samartpro ย้ำอีกที มาค่ะ เราจะมีกลุ่มหวยเด็ดๆให้แบบเล่นตามกัน แล้วไว้โอกาสหน้ามาเจอกันอีกค่ะ จะได้เลขปังปรีเย่กันนะคะ